สงคราม AI อนาคตของโลกจะเป็นอย่างไร การคาดการณ์อนาคต หนึ่ง การพัฒนาอาวุธอัตโนมัติ โดรนหุ่นยนต์ยานเกราะไร้คนขับ จะถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำรวดเร็ว ฉลาด และสามารถตัดสินใจได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ ตัวอย่าง โดรนสังหารสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุม ผลที่อาจเกิดขึ้น ความเสี่ยงต่อการเกิดสงครามโดยไม่ได้ตั้งใจ การสูญเสียชีวิตพลเรือน การละเมิดสิทธิมนุษยชน สอง การโจมตีทางไซเบอร์ AI จะถูกใช้เพื่อโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ โครงสร้างพื้นฐาน และเครือข่ายสำคัญ รูปแบบการโจมตี มัลแวร์ ฟิชชิ่ง การโจมตีแบบ Zero-day ผลที่อาจเกิดขึ้น ความเสียหายต่อเศรษฐกิจ การหยุดชะงักของระบบสาธารณูปโภค ภัยคุกคามต่อความมั่นคง สาม การรบแบบไฮบริด AI จะถูกผสมผสานกับกลยุทธ์การรบแบบดั้งเดิม เกิดเป็นสงครามแบบไฮบริดที่ยากจะคาดเดาและควบคุม รูปแบบการรบ การโจมตีทางไซเบอร์ควบคู่กับการโจมตีทางทหาร การใช้โดรนและอาวุธอัตโนมัติร่วมกับทหารราบ ผลที่อาจเกิดขึ้น สงครามที่มีความยืดเยื้อ การสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ความไม่มั่นคงในภูมิภาค ผลที่อาจเกิดขึ้น ความสูญเสีย สงคราม AI อาจนำไปสู่อุบัติเหตุความสูญเสียชีวิต และความเสียหายทางกายภาพอย่างมหาศาล ตัวอย่าง โดรนสังหารอาจโจมตีเป้าหมายพลาดหรือถูกแฮ็กทำให้เกิดความสูญเสีย ความไม่มั่นคง โลกจะเผชิญกับความตึงเครียด และความไม่มั่นคงที่เพิ่มสูงขึ้น ตัวอย่าง การโจมตีทางไซเบอร์อาจสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจและการเงิน การแบ่งขั้ว โลกอาจแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่ง สนับสนุนการใช้ AI ในสงครามอีกฝ่ายหนึ่งต่อต้าน ทางออก การควบคุม จำเป็นต้องมีกฎระเบียบ และข้อตกลงระหว่างประเทศ เพื่อควบคุมการพัฒนาและการใช้ AI ในสงคราม ตัวอย่าง สนธิสัญญาห้ามอาวุธอัตโนมัติ การศึกษา ประชาชนควรได้รับการศึกษาเกี่ยวกับ AI และความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ตัวอย่าง หลักสูตรการศึกษาเกี่ยวกับ AI จริยธรรม จริยธรรม จำเป็นต้องมีกรอบจริยธรรมที่ชัดเจนเพื่อควบคุมการใช้ AI ตัวอย่าง หลักการ AI สำหรับสงคราม อนาคตของโลก การพึ่งพา AI โลกจะพึ่งพา AI มากขึ้นในทุกๆด้าน รวมถึงการทหาร การเปลี่ยนแปลง โลกจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อนาคตที่ไม่แน่นอน อนาคตของโลกจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการกับ AI อย่างไร